สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นการอัปเดต 1,400 บาทนะในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ในคลิปนี้เลยนะครับก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับในการทำเงินตรงนี้ 1,400 บาทนะครับก็สามารถเบิกเงินได้แล้วนะครับก็ทำการกดเบิกเงินได้เลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่เบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินแล้วก็พิมพ์เบอร์ Wallet ของเราลงไปในช่องนี้ได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ทำการกดถอนเงินนะครับพอเรากดถอนเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับ 1.4K นะครับก็กดยินดีรับตรงนี้ได้เลยพอเรากดยินดีรับเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็จะมียอดเงินขึ้นมาให้เรากดรับเพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นในการหลังจากที่เราถอนไปแล้วนะ 19.05 แล้วก็กดยินดีรับก็ได้นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของบันทึกการถอนเงินนะครับ 1,400 บาทอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับในวันที่ 27 เดือน 4 นะครับที่ผมทำการถอนไปนะผ่านไป 1 วันนะครับก็เงินได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 1,400 บาทนะครับการถอนเงินสำเร็จนะวันที่ 27 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ายังไม่ครบนะครับในส่วนของข้ามวันนะครับก็อยู่ในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับในการถอนเงินนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับที่ใช้ในการรับเงินนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของยอดเงิน 1,400 บาทที่เราทำการถอนไปนะครับในวันที่ 28 นะครับเป็นวันที่เงินเข้ามานะครับตอนตี 5นะครับผม 28 นาทีอันนี้คือการถอนเงินครั้งล่าสุดเลยนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าอยากจะดูอัปเดตเนี่ยดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ 1,400 บาทนะครับที่ได้รับเงินเข้า True Money Wallet มาล่าสุดเลยนะครับวันที่ 28 นะครับเดือนเมษายนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยก็น่าจะมีการอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ทำคลิปรีวิวไปก็หลายครั้งอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้อัปเดตนานน่าจะประมาณ 1 เดือนแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวแอปกันเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการถอนเงิน 1,400 บาทเนาะผมถอนจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Crazy Dog นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับก็หลายคลิปเลยนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยไม่สามารถดาวน์โหลดนะครับในส่วนของ Google Play Store ได้แล้วณตอนนี้นะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยมีการถอนออกจาก Google Play Store ไปแล้วนะครับไม่สามารถดาวน์โหลดในการใช้งานได้แล้วนะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะดาวน์โหลดกลับมาเล่นนะครับส่วนใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับยังมีตัวแอปในเครื่องนะครับก็ยังเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมเลยในส่วนของการใช้งานแล้วก็การทำเงินเนี่ยผมได้ทำคลิปอัปเดตไปก็หลายครั้งมากๆนะครับใครที่ดูแล้วเนี่ยอยากจะเล่นต่อก็เล่นได้ส่วนใครที่ดูแล้วไม่อยากเล่นก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับในส่วนของการถอนเงินที่ผมทำการถอนไปนั่นเองนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับก็จะมีการเชิญเพื่อนนะครับเมนูที่1นะครับตรงนี้เราจะทำการแนะนำหรือไม่แนะนำก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสามารถนะกรอก ID คำเชิญด้านล่างได้เลยนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนได้เลยนะเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของงานประจำนะครับในการทำภารกิจในการรับคะแนนตัวนี้เราก็สามารถทำตัวภารกิจได้เลยงานโต้ตอบนะครับก็จะเป็นการเล่นกล่องนะครับการทำเกมต่างๆนะครับในการรับตัวคะแนนเหรียญทองนะก็สามารถทำตรงนี้เพิ่มได้ การเล่นเกมก็ยังเหมือนเดิมนะครับในการช่วยตัวสุนัขตรงนี้นะครับให้จากรอดจากรังผึ้งตรงนี้นะครับผมถ้ามันรอดเนี่ยมันก็จะได้รับในส่วนของตัวแบงค์เขียวด้านบนนั่นเองนะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะมี3เมนูเหมือนเดิมเลยนะครับมีการหมุนวงล้อนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของตัวแบงค์เขียวตรงนี้เราก็สามารถกดหมุนวงล้อได้ในการเล่นนะครับตรงนี้เนี่ยผมได้รับมาที่40แบงค์เขียวนะก็จะบวกให้เราที่ด้านบนนะครับและก็ในส่วนของ24ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเมนูที่3นะครับอันเดียวกัน250ตัวเขียวนะครับจะเป็นการใส่ ID คำเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของตัวแบงค์เขียวเนาะแล้วก็ 950K ในส่วนของกล่องของขวัญด้านบนขวามือเนี่ยก็จะเป็นการกดรับคะแนนเหรียญทองฟรีนะครับทุกวันนะครับ150เหรียญทองนะครับ 2,400 15,000 แล้วก็ 100,000 ตรงนี้เนี่ยมันต้องแนะนำเพื่อนขึ้นไปนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเท่าไหร่นะครับในการทำภารกิจตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยมันมี2แบบนะครับก็คือการใช้ตัวแบงค์เขียวในการถอนและก็การใช้คะแนนเหรียญทองนะครับสำหรับตัวแบงค์เขียวเนี่ยผมก็ทำบ้างไม่ได้ทำบ้างนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะครับก็เก็บสะสมในส่วนของการเช็คอินนะครับในการทำภารกิจนะครับก็ทำเองด้วยนะเพราะว่าการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ย3คนนะครับเพื่อที่จะทำการเช็คอินล่วงหน้าเนี่ยมันไม่สามารถเชิญเพื่อนได้แล้วนะครับเพราะว่าการดาวน์โหลดนะครับในส่วนของตัว Google Play Store เนี่ยมันไม่มีให้เราดาวน์โหลดแล้วนะมันก็เลยไม่สามารถแนะนำเพื่อนได้ก็เลยต้องเชิญเพื่อนก็เลยต้องเล่นเองนะครับ15วัน20วันเนี่ยเราต้องเล่นเองนะครับและก็ในส่วนของการเชิญเพื่อนในส่วนของการเช็คอิน5วันเนี่ยของผมเนี่ยมันก็ขึ้นจากเพื่อนเก่าๆที่เคยรีวิวไปหรือว่าเคยแนะนำไปเนาะเขากลับมาเล่นใหม่นะครับมันก็เลยขึ้นให้เรากดเช็คอินได้นั่นเองนะครับเราต้องทำตามภารกิจที่เขากำหนดนะถึงจะทำการกดเบิกเงิน 1,400 บาทตรงนี้ได้นะครับเรามาดูที่บันทึกการถอนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปครั้งล่าสุดนะ 1,400 บาทตรงนี้นะครับเป็นการถอนในวันที่27นะครับเดือนเมษาเลยนะครับก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการถอนเงิน 1,400 บาทก่อนหน้านี้เนี่ยผมถอนไปวันที่เท่าไหร่นะอันนี้เนี่ยก็เป็นยอดก่อนหน้าที่จะทำการถอนอีก1ครั้งเนี่ยผมถอนไปในวันที่29 เดือนมกราคมเลยนะครับก็ผ่านมาทั้งหมด4เดือนนะครับผม4เดือนนะครับในการถอนนะครับที่ผมทำไปเนี่ยแล้วก็มาดูตรงยอดล่าสุดที่ผมถอนตรงนี้ได้นะอันนี้คือ23 บาทที่ผมถอนไปนะครับ23เนี่ยถอนไปในวันที่3เดือน4นะครับก็ถึงมาถอนได้นะครับในส่วนของ 1,400 บาทก็คือผมเล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะครับเพราะว่าผมก็เข้ามากดทำให้ภารกิจเนี่ยมันผ่านด่านนะครับผ่านการเช็คอินตรงนี้วันละ1รอบนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะจนมันขึ้นปุ่มการเบิกเงินให้ผมก็เลยลองถอนดูว่ามันยังจ่ายหรือเปล่าก็สรุปนะครับเงินยังเข้าอยู่นะครับสำหรับ 1,400 บาทนะครับในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยมันก็ขึ้นมาไม่ได้เยอะนะครับทีละ10 บาท 20 บาทนะครับผมก็จะทำการถอนเข้าไปที่ True Money Wallet เหมือนเดิมนะครับในการถอนก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดถอนทั้งหมดแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet นะครับในการรับเงินนะครับผมก็ทำการถอนไป 42.45 นะครับกดยินดีรับแบบนี้ได้เลย ประวัติการถอนเงินดูที่ด้านบนขวามือนะครับ อันนี้คือยอดที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะ อันนี้คือการอัปเดตยอดการถอนเงิน 1,400 บาทนะครับสำหรับใครที่มองว่ามันยากในการทำรายได้หรือว่าในการทำเงินนะครับไม่อยากเล่นแล้วหรือว่าเลิกเล่นไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปอัปเดตให้เฉยๆนะครับในส่วนของการถอนเงิน 1,400 บาทที่ผมได้ลองกดถอนดูเนี่ยมันก็ยังเข้าปกตินะครับในส่วนของการทำเงินผมก็เล่นทุกวันนะครับเล่นบ้างเล่นเล่นให้ครบนะครับในส่วนของ 15 ครั้งหรือว่า 20 ครั้งในการเช็คอินแค่นั้นพอนะครับแล้วก็กดเช็คอินตรงนี้เนี่ยรับโบนัสทุกวันเนี่ย150 เหรียญทองเนี่ยผมก็กดรับทุกวันนะเข้ามากดรับแล้วก็ออกนะครับซึ่งก็ไม่ได้เล่นตลอดทั้งวันนะครับในการทำเงินตรงนี้นะครับใครที่อยากจะทำดูก็ลองทำได้ส่วนใครที่ไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรนะครับไปทำแอปตัวอื่นละได้เลยนะครับในส่วนของการทำ True Money Wallet นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ